สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน และท่านผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การแต่งประโยคกันค่ะ แต่เด็กๆจะจำได้ไหมเนาะว่าคุณครูเคยสอนเด็กๆในเรื่องของประโยคไปแล้ว ประโยค3ส่วนไงคะจำได้ไหมคะ ก่อนที่จะเรียนเราไปดูตัวชี้วัดกันก่อนค่ะ สำหรับในเรื่องของประโยคนะคะในวันนี้นะคะ การแต่งประโยคมีตัวชี้วัดด้วยกัน 4 ข้อค่ะ 4 ข้อนี้นะคะจะเป็นตัวชี้วัดเสริมที่จะมาช่วยเด็กๆ เป็นสิ่งที่เด็กๆต้องรู้นะคะ ก็คืออ่านออกเสียงคำ คำคล้องจองและข้อความสั้นๆ เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ มีมารยาทในการเขียน เรียบเรียงคำเป็นประโยคง่ายๆ มีมารยาทในการเขียนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในเรื่องของการแต่งประโยค คุณครูอยากทวนบทร้องเล่นที่คุณครูเคยสอนเด็กๆจำได้ไหมคะ ประโยค3ส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยค3ส่วนแมวกินปลาประโยค3ส่วน เด็กๆยังจำเพลงนี้ได้ไหมคะ ถ้าจำได้เราก็จะแต่งประโยคได้ค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนและมาเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ เด็กๆคะ คำที่คุณครูขึ้นมาให้เด็กๆ คืออะไรคะ กิน กออีนอกิน กินเนี่ยเป็นคำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิน เดิน วิ่ง หิว นอน เรียน นี่คือคำนะคะเด็กๆต่อไปค่ะ กินข้าว กินข้าวเป็นกลุ่มคำค่ะ ทำให้รู้ว่ากินข้าว แต่เรารู้ไหมคะว่าใครเป็นคนกินข้าว ดูต่อนะคะ ฉันกินข้าว ฉันกินข้าวคือประโยคค่ะ เพราะใครกินอะไรช่วยบอกที คุณครูถามเด็กๆนะคะ ฉันกินข้าวเป็นประโยค คุณครูถามเด็กๆว่าใครกินอะไรช่วยบอกที อันแรก ผมกินลูกชิ้น พี่กินขนม ชัยกินบะหมี่ ปิ่นกินลำไย ทั้ง4เป็นประโยคค่ะ ทั้ง4ได้แก่ ผมกินลูกชิ้น พี่กินขนม ชัยกินบะหมี่ ปิ่นกินลำไย เด็กๆลองไปเทียบกับคำว่าแมวกินปลา หรือฉันกินข้าวของคุณครูที่เรียกว่าประโยค3ส่วน นี่คือลักษณะของประโยคค่ะ เราไปดูต่อค่ะว่าประโยคเป็นยังไง เด็กๆคะสำหรับเรื่องของประโยคนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนหลักภาษาค่ะ หน้า 197 ค่ะ เล่มสีเทาๆนะคะ หน้า 197 เด็กๆจะเจอกับเรื่องการแต่งประโยคนะคะ มีประโยคมากมายให้เด็กๆดูค่ะ ดูในเรื่องของการแต่งประโยคกันต่อนะคะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูค่ะ คุณครูมีคำให้เด็กๆดู3คำนะคะ น้อง คำที่1น้องนะคะ คำที่2ดื่มนม อันที่3น้องดื่มนม ดูนะคะ1มีคำว่าน้องคำเดียวค่ะ อันที่2มีคำว่าดื่มนมค่ะ ข้อที่3น้องดื่มนม เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าทั้ง1 2 3อันไหนเป็นประโยคคะที่มีครบทั้ง3ส่วน เด็กๆลองเทียบกับแมวกินปลาหรือฉันกินข้าวนะคะ เก็บคำตอบไว้ในใจนะคะ ดูต่อค่ะ กรอบที่1คำที่1น้อง รู้ว่าเป็นน้องค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำอะไร ต่อไปอันที่2นะคะ กรอบที่2ดื่มนม ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดื่มนมค่ะ กรอบที่3ทำให้บอกได้ว่าน้องดื่มนมนะคะ ข้อความต่างๆที่ทำให้บอกว่าใครทำอะไรให้เรียกว่าประโยคค่ะ น้องดื่มนม แม่ตัดผม ฉันเรียนหนังสือ นี่ค่ะ ประโยค แต่ถ้าน้องดื่มนม น้องกับดื่มนมแยกกัน เราไม่รู้ว่าใครทำอะไรค่ะ ประโยคเอามารวมกัน จะต้องรู้ว่าใครทำอะไรค่ะ ต่อค่ะ ดูต่อนะคะ คุณครูจะสรุปในส่วนของความรู้เรื่องประโยคให้เด็กๆฟังค่ะ ประโยคก็คือการนำคำสองคำขึ้นมาเรียงกันสองคำขึ้นไปนะคะ ขึ้นมาเรียงต่อกันและตอบได้ว่าใครทำอะไร แสดงข้อความนั้นเป็นประโยค เพราะมีผู้กระทำและอาการที่กระทำ ผู้กระทำก็คือประธานค่ะ อาการที่กระทำก็คือกิริยาและก็กรรมค่ะ เช่นเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูนะคะ กลุ่มคำนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้คะ นี่ค่ะ ใครก็คือน้องค่ะ น้องทำอะไร น้องนอนเปล เห็นไหมคะในรูปภาพนี้ ใครในที่นี้คือน้อง น้องทำอะไร ในที่นี้น้องนอนเปล แต่ถ้าน้องวิ่งเล่น ก็เขียนว่าน้องวิ่งเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ อะไรเอ่ยประโยคนี้ ฉันเลี้ยงน้องใช่ไหมคะ มีฉัน ใครก็คือฉัน ทำอะไร ทำอะไรก็เลี้ยงน้องค่ะ คำเหล่านี้นะคะ ประโยคเหล่านี้อยู่ในหน้า 196 197 และ 198 ค่ะ ต่อนะคะเด็กๆ คุณครูมีรูปภาพมาให้เด็กๆดูอีกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีใครกับใครคะ พ่อทำอะไรคะในภาพนี้พ่ออ่านนิทาน หรือจะบอกว่าฉันนอนหลับก็ได้นะคะ ใครในประโยคนี้คือพ่อทำอะไรอ่านนิทานค่ะ ต่อนะคะ พี่กวาดบ้านนะคะ ในรูปภาพนี้นะคะ นี่คือรูปภาพแล้วก็มีประโยคว่าใครก็คือพี่ เราจะใส่เป็นพี่เป็นฉันเป็นน้องเป็นน้าเป็นป้า เป็นชื่อมารีใจดีหรือชื่ออะไรก็ได้นะคะ เราใส่ชื่อลงไปก็ได้นะคะ เวลาแต่งประโยค ไปดูกันต่อค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ดูสีม่วงนะคะ ดูนะคะ กระต่าย กระต่ายคำเดียวเป็นแค่คำค่ะ ไม่มีการกระทำอะไรเลยนะคะ เป็นคำไม่ใช่ประโยค แต่ถ้ากระต่ายตัวโต เรารู้ว่ากระต่ายคำขยายของกระต่ายให้รู้ว่ากระต่ายตัวโต ฉันตัวโต ม้าตัวโต แม่สวยอะไรแบบนี้ เป็นเพียงกลุ่มคำนะคะ แต่ถ้าคุณครูมีประโยคว่ากระต่ายกระโดดนะคะทำให้รู้ว่าใครทำอะไรกระโดด ก็เป็นประโยคค่ะ หรือข้อที่ 4 กระต่ายตัวโต กระโดด เรียกว่าประโยคเหมือนกันค่ะ มีคำมีคำขยาย แล้วก็มีคำที่แสดงการกระทำหรือกิริยา จะเรียกว่าประโยค แต่ถ้ามีแต่คำไม่มีกิริยา เรียกว่าเป็นกลุ่มคำค่ะ หรือมีเพียงคำคำเดียวมีความหมายอย่างเดียวเช่นกระต่าย เรียกว่าคำค่ะ มีตัวอย่างในหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆลองกลับไปดูหน้า 196 และ 197 เด็กๆทบทวน แล้วก็ลองทบทวนประโยค3ส่วนของคุณครู และมาเอาความรู้อันนี้เพิ่มลงไป จะทำให้เด็กๆมีความเข้าใจ และสามารถแต่งประโยคได้ดีขึ้นค่ะ เราไปดูกันต่อค่ะ คุณครูมีตารางมาให้เด็กๆเหมือนเดิมนะคะ มีเรื่องของนี่ค่ะ มีใครทำอะไร และก็อย่างไรทำให้รู้ว่าทำยังไง อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ ลิงร้อง ลิงร้องเนี่ยเป็นประโยคค่ะ แต่เป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราตอบว่า ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก มีคำขยายว่า ลิงร้องยังไง ก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ขึ้นค่ะ ต่อไปน้องเดิน ถ้าน้องเดินเนี่ยเป็นประโยคนะคะ แต่ประโยคที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะไม่รู้ว่าเดินไปไหน แต่ถ้าเราบอกว่าน้องเดินช้าก็เป็นประโยคค่ะ หมีนอนหลับอย่างมีความสุข ถ้าบอกว่าหมีไม่รู้ค่ะ หมีนอนหลับ นอนหลับเฉยๆไม่มีอะไร แต่ถ้าบอกว่าหมีนอนหลับอย่างมีความสุข ทำให้เรามีส่วนขยาย รู้ว่านอกจากนอนหลับแล้วเนี่ยยังมีความสุขด้วยนะคะ อย่างเช่นครูแต่งประโยคว่า ฉันอ่านหนังสือคล่องแคล่วนะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ อ่านหนังสืออ่านได้อย่างไรล่ะ ก็อ่านได้อย่างคล่องแคล่วไง ต่อไปดูประโยคต่อไปนะคะ นี่ค่ะ คุณครูมีตัวอย่างประโยคมาให้เด็กๆดู ประโยคที่คุณครูขึ้นมาบนกระดานบนจอนะคะ ก็คือเช้าวันเสาร์แม่ทำอาหาร ทำมีส่วนขยายเยอะเลย บางทีเราอาจจะเขียนว่าแม่ทำอาหารใช่ไหมคะ แต่เราไม่รู้ว่าแม่ทำที่ไหนอย่างไร แต่ถ้าเราแต่งประโยคว่าเช้าวันเสาร์แม่ทำอาหาร แสดงว่าแม่ทำอาหารตอนเช้า แล้วก็เป็นวันเสาร์นะคะ ประโยคต่อไปค่ะ แตงช่วยแม่ล้างผัก เป็นยังไงคะ แตงช่วยแม่ล้างผัก แตงล้างผักแสดงว่าล้างผักเอง แต่ถ้าแตงช่วยแม่ล้างผัก แสดงว่า ช่วยแม่ทำอาหารในเช้าวันเสาร์หรือเปล่า ประโยคต่อไปค่ะ พี่โต้งช่วยแม่จัดโต๊ะอาหาร พี่โต้งจัดโต๊ะอาหารก็เป็นประโยคค่ะ แต่ถ้าพี่โต้งช่วยแม่จัดโต๊ะอาหารทำให้เป็นเรื่องราวแล้วนะคะ ว่าในเช้าวันเสาร์เนี่ยมีแม่ทำอาหาร แตงมาช่วยแม่ล้างผัก โต้งช่วยแม่จัดโต๊ะอาหาร ทุกคนรับประทานอาหารอย่างมีความสุข เป็นยังไงคะ 4 ประโยคนี้เป็นเรื่องราวและแต่งต่อกันมา เด็กๆก็สามารถทำได้ค่ะ เอาประโยคมาเรียงกันใส่ประโยคที่เราอยากแต่งก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ เช้าวันเสาร์แม่ทำอาหาร แตงช่วยแม่ล้างผัก พี่โต้งช่วยแม่จัดโต๊ะอาหาร ทุกคนรับประทานอาหารอย่างมีความสุข ดูต่อนะคะ คุณครู จะพาเด็กๆมาอ่านประโยคต่อค่ะ นี่ค่ะ ฉันตื่นแต่เช้า เขาแบ่งขนมให้ฉัน พี่ช่วยพ่อล้างรถ พวกเราช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน คุณยายทำอาหารเช้าให้พวกเรารับประทานก่อนไปโรงเรียน เป็นไงคะ ประโยคเริ่มมีความซับซ้อนและเริ่มมีเรื่องราวมากขึ้นค่ะ ลองอ่านอีกครั้งค่ะ ฉันตื่นนอนแต่เช้า ฉันตื่นแต่เช้า เขาแบ่งขนมให้ฉัน พี่ช่วยพ่อล้างรถ พวกเราช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน คุณยายทำอาหารเช้าให้พวกเรารับประทานก่อนไปโรงเรียน ดูต่อนะคะ คุณครูจะบอกว่าเวลาที่เด็กๆเขียนไม่ว่าจะเป็นทำการบ้านส่งคุณครู หรือประโยคต่างการแต่งประโยคแต่งเรื่องราวต่างๆ ทุกคนต้องมีมารยาทในการเขียนค่ะ ลองมาดูซิว่านักเรียนปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทในการเขียนหรือไม่อย่างไร ดูนะคะ ที่มีมารยาทในการเขียนก็คืออันที่1เขียนให้อ่านง่าย เมื่อเขียนผิดและใช้ยางลบลบให้สะอาด ใช้ถ้อยคำไพเราะในการเขียน ไม่ขีดเขียนบนกำแพง ผนัง เครื่องใช้ต่างๆ ทั้งที่บ้าน โรงเรียน สถานที่สาธารณะ แค่นี้เด็กๆก็เป็นคนที่มีมารยาทในการเขียนแล้วค่ะ เดี๋ยวลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มารยาทในการเขียนก็คือเขียนให้อ่านง่าย ก็เขียนให้สวยๆ เขียนตัวโตๆ เขียนหัวกลมๆ เขียนให้เต็มบรรทัดนั่นแหละค่ะ ทำให้อ่านง่าย เมื่อเขียนผิดแล้วให้ใช้ยางลบลบให้สะอาด ใช้ถ้อยคำไพเราะในการเขียน เวลาแต่งประโยคเราต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไม่ขีดเขียนกำแพง ผนัง เครื่องใช้ต่างๆ ทั้งที่บ้าน ที่โรงเรียน สถานที่สาธารณะค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูต่อค่ะ นี่ค่ะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ อยู่ในหนังสือหลักภาษานั่นแหละค่ะ อยู่ในหน้า 198 ค่ะ มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆสามารถเขียนลงไปในนี้ แล้วค่อยลงไปคัดในสมุดเลยค่ะ คุณครูมีนิทานเรื่องเต่ากับสุนัขจิ้งจอกค่ะ มาให้เด็กๆเติมค่ะ เต่าคลานขึ้นมาบนอะไรดีคะ มันหาช่องสีฟ้าว่างไว้กลับบ้านไม่ถูก สุนัขเห็นร้องไห้ ใครนะร้องไห้ มันคิดจะกินเต่า สุนัขจับเต่าโยนลงน้ำ เต่าดีใจที่ได้กลับบ้าน เด็กๆจำเรื่องราวเหล่านี้ได้ไหมคะ คุณครูถ่ายให้ก็ได้ เต่าคลานขึ้นมาบนบกก็ได้ ถ้าเด็กๆอยากใส่บนบกบนตลิ่ง หรือเด็กๆสามารถใส่ข้อความต่างๆได้เลยนะคะ เพื่อให้เป็นนิทาน เมื่อเด็กๆเติมคำครบทุกช่องแล้ว เติมในช่องสีฟ้านี่นะคะ เมื่อเด็กๆเติมคำครบทุกช่องแล้ว ให้เด็กๆรอกิจกรรมนี้ คัดกิจกรรมนี้นะคะ คัดเรื่องเต่ากับสุนัขจิ้งจอก ลงในสมุดเล่มสีม่วงของเด็กๆค่ะ ในสมุดเล่มสีม่วงของเด็กๆนะคะ อันนี้คือกิจกรรมแรกของวันนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ วันนี้จะเยอะนิดนึง เพราะว่าเด็กๆเรียนแค่คณิตศาสตร์และภาษาไทยเองค่ะ ทำต่อในสมุดของตัวเองนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่สนใจค่ะ แล้วนำมาแต่งประโยคเรียงให้เป็นข้อความ เหมือนกับที่คุณครูยกตัวอย่างแม่ทำอาหารตอนเช้าอะค่ะ ตอนเช้าวันเสาร์สัก 5 ประโยค ทำลงในสมุดเหมือนกันนะคะ ทำลงในสมุดทำมา 5 ประโยคค่ะ แต่ต้องเรียงให้เป็นข้อความเป็นเรื่องราวนะคะ เช่นฉันตื่นนอนตอนเช้า แม่ทำกับข้าวให้ฉัน ฉันตั้งใจอาบน้ำ แต่งตัวไปโรงเรียนเพื่อมาเรียนหนังสือค่ะ 5 ประโยคเป็นเรื่องราวนะคะ ต่อจากนิทานเรื่องเต่ากับสุนัขจิ้งจอกค่ะ ทำในสมุดค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองแล้วคัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด คุณครูจะดูว่าเด็กๆมีมารยาทในการเขียนหรือเปล่า เด็กๆลองอ่านนะคะ มารยาทในการเขียน มารยาทในการเขียนที่นักเรียนควรศึกษา นั่งเขียนให้ถูกท่า ไม่ขีดค่าหรือเขียนทับ รักษาความสะอาด วางกระดาษไม่ย่นยับ ข้อความควรกระชับ ใครได้รับก็ชื่นชม เด็กๆ คะ เด็กๆ อัดคลิปการอ่าน บทการอ่านมารยาทในการเขียนให้คุณครูดูด้วยนะคะ อีกครั้งค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ มารยาทในการเขียน มารยาทในการเขียน ที่นักเรียนควรศึกษา นั่งเขียนให้ถูกท่า ไม่ขีดค่าหรือเขียนทับ รักษาความสะอาด วางกระดาษไม่ย่นยับ ข้อความควรกระชับ ใครได้รับก็ชื่นชม ทีนี้เรามาอ่านพร้อมกันค่ะ 1 2 3 มารยาทในการเขียน มารยาทในการเขียนที่นักเรียนควรศึกษา นั่งเขียนให้ถูกท่า ไม่ขีดค่าหรือเขียนทับ รักษาความสะอาด วางกระดาษไม่ย่นยับ ข้อความควรกระชับ ใครได้รับก็ชื่นชม เด็กๆตั้งใจฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีแดงนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของประโยคค่ะ อยู่ในหน้า 202 ค่ะ มีบทให้นักเรียนอ่านประโยคในชีวิตประจำวันนะคะ ประโยคง่ายๆเด็กๆอ่านได้แน่นอนค่ะ ฉันแปรงฟัน ฉันร้องเพลง พวกเรารักคุณครู พวกเราเป็นเด็กดี พวกเราคือนักเรียนชั้นป.1 ค่ะ ฉันแบ่งขนมให้เธอ หนูเหลือเงินค่าขนม เรามาเล่นด้วยกันนะ ผมช่วยถือของให้ครับ พี่ช่วยสอนการบ้านให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะพ่อที่พาหนูมาเที่ยว ผมขอโทษครับที่วิ่งชนคุณหกล้ม เราได้ร้องเพลงและเล่นเกมที่โรงเรียน อีกครั้งนะคะ ฉันแปรงฟัน ฉันร้องเพลง พวกเรารักคุณครู พวกเราเป็นเด็กดี ฉันแบ่งขนมให้เธอ หนูเหลือเงินค่าขนม เรามาเล่นด้วยกันนะ ผมช่วยถือของให้ครับ พี่ช่วยสอนการบ้านให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะพ่อที่พาหนูมาเที่ยว ผมขอโทษครับที่วิ่งชนคุณหกล้ม เราได้ร้องเพลงและเล่นเกมที่โรงเรียน นี่คือตัวอย่างประโยคในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆฝึกอ่านและอัดคลิปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องข้อความที่เป็นประโยคค่ะ ข้อไหนเป็นประโยคขีดนะคะ นี่ค่ะ ขีดแบบนี้ค่ะ ขีดในกรอบนี้ค่ะ ครูเล่านิทานเป็นประโยคค่ะ และประโยคอื่นๆ หลับฝันดี ใครหลับฝันดี แสดงว่าไม่ใช่ประโยคค่ะ ฉันหิวน้ำ แม่ไก่ออกไข่ ข้าวเหนียวไก่ย่าง มีอยู่2ข้อ ที่ไม่ใช่ประโยคนะคะ เด็กๆ ลองดูให้ดีก่อนนะคะ ดูต่อไปค่ะ คุณครูมีคำมาให้เด็กๆเรียงเป็นประโยคนะคะ มีคำมาให้ คำที่อยู่บนร่มนี้ เด็กๆ เอามาเรียงเป็นประโยคนะคะ เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ ของแต่ละข้อ ระบายสีร่มให้สวยงามด้วยนะคะ หน้าต่อไปค่ะเด็กๆ ลองดูค่ะ ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆแต่งประโยคเพื่อตอบคำถามค่ะ มีประโยคถามว่าข้อ1นะคะ เธอชอบสีอะไร เด็กๆก็ตอบเป็นประโยคค่ะ ฉันชอบสีฟ้า ฉันชอบสีชมพู เด็กๆชอบสีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ข้อที่2 เธอทำอะไรก่อนไปโรงเรียน ก่อนไปโรงเรียนนักเรียนทำอะไรก็ตอบ ข้อที่3 เธออยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้น โตขึ้นนะฉันอยากเป็นอะไรใส่ลงไปนะคะ แล้วเด็กๆก็สรุปความเข้าใจค่ะ นี่คือในเรื่องของประโยคค่ะ เด็กๆคะ ในวันนี้นะคะ บทเรียนจบแล้ว การเรียนออนดีมานด์หรือการเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่บ้าน ต้องอาศัยความตั้งใจ เด็กๆต้องตั้งใจ ท่านผู้ปกครองคอยแนะนำเด็กๆนะคะ เปิดเรียนมาเมื่อไหร่นะคะ มาที่โรงเรียนเมื่อผู้ปกครองให้มาโรงเรียนแล้ว คุณครูจะประเมินการอ่านการเขียน และรีบแจ้งให้กับท่านผู้ปกครองทราบนะคะ สำหรับวันนี้บทเรียนของเราจบแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ